ทุกคนคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอยู่ในเกม Free Fire เช่นเคยนะผมมาโอเคขอซื้อปืนกันเลยจังหวะนี้ สวยๆโอ้โหนี่แต่งตัวโคตรเท่โอ้โหดูดิ <laughs> ชุดเท่จัด แม่สุดยอด เฮ้ยโอเลออนไม่มีเห็ดจิบปลายแล้ว ทำไงดีล่ะนี่ทางนี้ ผมต้องไปเอาวันนั้นอีกนี่ แป๊บนึงนะ ผมต้องมาเอาอันนี้อีกอะ แคมป์ไฟ ไม่งั้นไม่มีโอเลออนอะ ไม่มีโอเลออนใช้ แป๊บก่อน โอ้โหมาฝั่งนู้นด้วยมันมาฝั่งนู้นแล้ว เร็ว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  แคมป์ไฟหายแล้วใช่ไหม ไม่ยิงไม่โดนเลย สวยผมตึงตึง ตึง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 มา
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวกูช่วยเพื่อน รอแป๊บนึง
ขอบคุณนะ
สวยเยสมอเรฟอีกหนึ่งลาย เหลืออีกตัวหนึ่งอะ แถวนู้นแถวนู้น ไปวะเพื่อน นู้นเหรอ ตายตายมึงตายเรียบร้อยสวยขอเคียวนะน้องเรียบร้อยเคียวฟรีเคียวฟรี มาได้เคียวฟรี แล้วรอบนี้ปืนอะไรดีนะ บีซอนมา AU7 ก็น่าสนใจทำไมไม่ซื้อมา เห็ดแล้วก็แคมไฟ จะได้ครบนะ ทำท่าได้อ่ะทำไว้กับเต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นหน่อย จังหวะอันนี้ เรียกเคียวเรียกเคียว พิธีเรียกเคียวให้อันนี้ ไปเลยพวกเขาไม่ตายกูหรือยังเอาเพื่อนไม่แยกไปนู่นละ มันขึ้นบนไปแล้ว หาหัวมัน บอกเลยว่าช่างหัว โอ้ สวย ขอบใจนะเพื่อนชื่ออะไรวะน้องมีไก่เหรอมั้ง no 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 ให้ฟังนู้นฟังนู้นฟังนู้น อยู่ในนี้ นี่โอเลออนจะได้ สวยอีกหนึ่งคิวอีกหนึ่งคิว อ้าวว่ายังเรียบร้อย ตึงๆไว้ตึงๆนะ โอ้ฟันไม่ติด มารอบนี้ต่อเลยยาวๆแต่ว่ารอบนี้ต้องน่าจะซื้อปืนใกล้หน่อยนะ เอาเป็น ปืนอะไรดี ไม่เอาปืนดีกว่าเดี๋ยวผมซื้อปืนนี้แล้วกัน โอเค สวยไปเลย let's go ไปเลยเพื่อนลุยกันเลย มาซึ่งผมจะไม่ขึ้นนะเพราะว่าผมไม่เชิงปืนใกล้อะผมไม่มีปืนแบบพวกลูกซองมันเนี่ยผมไม่มี แต่ว่าเคี้ยวก็มีอยู่แต่คงใช้ไม่ได้ดีขนาดนั้น มา มันน่าจะมีตัวมาหน้าอย่างนี้ผมว่า ไม่แน่ใจบางที สวยอีกหนึ่งลาย นี่ไงเห็นละ ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ใช่มันเป็นคน หรือเปล่า หรือใบไม้พัด อ๋อไม่ใช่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  ใบไม้ใบไม้คนอยู่นู่นนะกูว่าแหละ เรียบร้อย เคี้ยวอยู่ทุกตางานนี้ สวยเลย แต่ได้เงิน500 เหรียญ มากกว่าเมื่อกี้500 เหรียญ รอบนี้ซื้อหมวกให้ตันเลยแล้วก็เกาะ คิดก่อน เรียบร้อยครับผมอ้าว UMP ไปจากไหนวะนี่ เอาปืนใกล้ก็ไม่ได้ซื้อชิบหายแล้วช่างมาเถอะ เราใช้บิซัน UMP ก็ได้ เอ้ยเราไม่ต้องไปฝั่งนู้น มันมีอันดับไซเบอร์อยู่พวกมันน่าจะไปฝั่งนู้นเยอะ ปึ๊บ let's go ขึ้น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 จังหวะนี้กูขึ้นจังหวะนี้กูขึ้น ขึ้น โอเค แป๊บนึงนะ ผมเข้าไปข้างในก่อน จะได้คิวรัวๆได้คิวรัวๆ โอ้โอไลออนอีกแล้ว ยาวๆของโอไลออน โอ้โห สวยสวยสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เร็วๆเพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตัวเดียวตัวเดียวเร็วเร็วเร็วยิงมันตาย ไม่นะเอ้ยมันไม่ทันหรอกมันไม่ทันหรอกมันชุบมันไม่ทันหรอกวงมาแล้ววงมาแล้ว สวยเต็ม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  เอาไหวไหมนะเหลือตัวเดียวตัวเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บมึงช่วยเพื่อนก่อนกูแนะนำ เรียบร้อย กูตายไม่เป็นไรรอบสุดท้ายแล้วเอาแค่ชนะพอ โอ้โหแพ้ ไปได้ไงวะเนี่ยไปได้ไงอะ What the heck เอามาไม่เป็นไรรอบนี้ขอลูกซอง นายาเลือดเต็มก่อนแล้วลูกซองอัพตันเลยมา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 โอ้ไม่ตันเสียดาย ขอบใจใครซื้อให้วะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันป่ะ พร้อมลุยไปงานนี้แต่ว่าเผ็ดผมขาดไปอันหนึ่งอ่ะ ต้องการอีก100ไง แต่ไม่มีเห็ดแล้ว เอาสองพอไม่มีใครซื้อให้หรอก ไม่ทันด้วย ถ้าเห็ดอันนั้นจะเต็มไง เนี่ยอยู่ฝั่งนี้
ช่วยด้วย
เรียบร้อยเดสมอลเลฟอีกหนึ่งลาย
ระวังด้วย ไปตรงนั้น
เออ
ไปตรงนั้น
โอ้ได้อันอีกแล้ว สวยเลยเพื่อนอีกตัวนึงโอเคแตก ตอนนี้เราสามอ้าวไอ้ตัวเทพสุดตายไปแล้วเบอร์หนึ่งตายไปแล้ว จังวันนี้กูจะเดทหรือว่ากูจะรอด มารอดู มันจะไหนวะเพื่อน ดูของหน่อยของไม่มีอะไรเลย ไม่มีปืนไกลไม่มีอะไรเลยหรอ เพื่อนมาดิ เอ้าหายไปไหนหมดอ่ะข้างบนเหรอ หรือข้างล่าง มันบีบเข้ากลางบีบไปฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้นมี สวย ขอคิวนะเพื่อนตอนนี้ไม่ใช่ขอคิวขอ damage ตายเรียบร้อยชนะ ใส่ครับผม มาลุยต่อ โอเค เฮ้ยมึงเอาชื่อจากไหน ชื่อพิสดารที่ไหน โอ้โห สุดตึงอันนี้ มาโอ้โห เจ๋งเป้งถูกใจหน่อย มาพร้อมเล่นต่อ โอเค ใส่โอ้มีราชาไม่ใช่ราชาหนึ่งขวบราชาหนึ่งขวบใครเคยมีมั้ยเนี่ย มีหนึ่งขวบซะด้วย โอเคงานนี้พร้อมแล้ว ลำนี้แต่ผมเปลี่ยน skill หน่อยดีกว่า เปลี่ยนอันนี้เป็นอะไรดีเอ๊ะแต่ผมว่า อันนี้ก็ดีแล้วนะ ซาติโนซันติโน เนี่ยยืนยันนี่แหละอันนี้ อะไรโอ้โหผิดพื้นดูมัน แม่งสุดจัด ขอนี่แป๊บหนึ่ง
อยากได้อ่ะ
ใครก็ได้ซื้อเห็ดให้กูหน่อยมีใครใช้ M500 ไปแล้วนะมี
ขอของหน่อย
ซื้อเห็ดนั้นหน่อย จะได้เห็ด จะได้โอเรออนจะได้เต็ม จะได้กูได้เห็ดแล้วเนี่ย โอเคไปเลยเพื่อนลุยไม่ใช่ลุย ลุยเพื่อนกูได้ฉายาแล้วมั้งนะ จะไหวไหมนะตานี้ ข้างล่างฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมีดาวเรียบร้อยโอ้ปืนไม่ค่อยเก่ง อ่าฮะ วันนี้มีตัว เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งกูต้องคอยตามเก็บตัวดาวให้แล้วเนี่ย เรียบร้อย มีเคียวเปล่าน้องขอเคียวหน่อยไม่มี จะได้แม่งไม่มีเคียว โอเคมารอบนี้กูไม่ได้สักคิวเลยตอนเมื่อกี้ มารอบนี้ปืนอะไรดี ทอมสันมา แล้วก็ตอนอย่างอื่นก็ไม่มีแล้วแค่ไฟมาได้โอสกิลเลออน เมื่อกี้ก็ไม่ได้ใช้เลย ใครจะได้ก็เข้ามาในวงแล้วกันนะ ตอนนี้โอเลออนใช้ได้ละ แม่ง โอเลออนหมดตูดจังหวะนี้ ทางนี้เลยเหรอ ขึ้นไปยังไงวะ อ๋อ ฝั่งนี้มีตัว เช็ดเค โอ้โหใสๆ ตอนนี้ใสๆโอ้4-2แล้วจังหวะนี้แต่ก็ประมาทไม่ได้นะเพราะมันก็ไม่ใช่อากาศเหมือนกัน ก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกัน ชนะ ขาดลอย สุดท้าย ไปเอาแม่งการไม่ได้ รอบนี้ ซื้อเห็นหน่อยเป็นอันดับแรกแต่ว่าเอ้ยไม่เอาอันดับแรกดีกว่า เพราะว่าผมไม่ต้องซื้อปืนหรอก ปืนทอมสันก็ใช้ระยะไกลได้ดีแล้ว ทอมสัน ระยะไกลดีอยู่แล้วนะครับนะ Let's go เฮ้ยสวัสดี นะหนึ่งที่จัดๆเลย สวบยอด ไปผมซึ่งขึ้นกลางมาเดิมต่อให้เริ่มฝั่งไหนก็ได้ขึ้นก็มีตรงกลางให้ขึ้นตลอด ซึ่งผมชอบแบบนี้แหละทีแบบนี้แหละทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ย ผมชอบ กูตายไม่ใครโยนระเบิดมาวะ อ๋อไอ้นี่ให้ช่วยได้ไหมช่วยกูด้วยสวย ช่วยด้วยเพื่อน เอากูตายแล้วไม่ช่วยกูวะ ไม่ทันแล้ว ตรงไหนอะ อ๋อตรงนู้น มึงเอาทำสั่งกูไปแล้วนะโอ้โห ตรงไหนวะ โคตรแรงเต็มกระบาลเลย ไหวไหม ไหวไหมเพื่อนไหวไหมเพื่อนอีกคนนึงอีกคนต้องดูคนนี้ ตอนนี้ ไหวไหมไหวไหม มึงไหวไหมนะเพื่อน กลับหลังกลับหลัง มันแพ้มันแพ้ โอเค ไปเลยเพื่อนลุย ลุยเขามาขึ้นบนไปแล้วมั้ง ตายแล้วเอา1-1แล้วจังหวะนี้ มึงใช้เพื่ออะไรเลย skill วิ่ง วิ่งวิ่งติด ไม่งั้นอยู่นู่นไง มึงลูกซองรอเลยเพื่อน จังหวะนี้วงแล้วจ้า ไหวไหมไหวไหม แต่งั้นขึ้นหัวเอ้ยไม่ต้องมึงต้องทำอะไรแล้วร้อยมันตายอย่างเดียวเรียบร้อย โอ้โหโคตรโหดถูกใจถูกใจ เช็ดเช่ 3-0จังหวะนี้มา แล้วก็รอบนี้เอา MAC 10มาเลย แล้วก็เห็ดมา ตึงๆครับผม วิ่งอะไรงานนี้ สบายปืออยู่แล้ว จังหวะนี้วิ่งยาววิ่งยาว ไหลยาวครับไหลยาวจังหวะนี้ไหลยาว กูไหลยาวเลยจ้า โอ้คือพูดไหลยาว มา นายกูเจอพุ่มไม้ตรงนั้น ทีมศัตรูไม่ได้เซเวอร์ไม่เป็นไรโอ้โห แม่ โคโน่ไม่ทัน ชิบหายไปบอลเลยถ้าโคโน่ไม่ทัน โอ้ตายตายเพื่อนกูตายโอ้โหเรียบร้อย แพ้จนได้ เฮ้ย เยอรมันแปดสวยมากใครวะนะไม่รู้เหมือนกัน เป็นอันนั้นที่ไม่ได้มาเฉย รอบนี้ไม่มีปืนใกล้แล้วกูลืม ได้สอง ไปใครจะไปกูไปเพื่อน ไม่มี มีสามคน ไม่น่าไป โอเค ไปคนนึงไปคนนึง คนนี้ลายชัดเทพ ไปเพื่อขึ้นบนให้ เดี๋ยวอาจจะไปเอาคะแนนเซเบอร์นิดนึงนะ เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดไปถึงตลอดทุกรอบหรือเปล่า ต่อจากนี้ไป รอบหน้าอาจจะรอบนี้อาจจะแพ้ก็ได้ใครจะไปรู้ โอ้ข้างล่างน่ามีวะ พี่ไปก่อน เฮ้ยไม่ยิงไม่ได้ ติด skill ตายมึงต้องตายมึงต้องตายมึงต้องตายใครยิงโดนหัววะเพื่อนกู สวยเรียบร้อยแตก ตัวลิเย่ผม ทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันที่พีหน้าสำหรับปีนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว